คือวันนี้มันมีคดีฉ้อโกงนะครับ ก็เกิดจากว่าผู้เสียหายเนี่ยนะครับได้ต้องการที่จะถอนเงิน จำนวนหนึ่งล้านเก้าแสนบาทนะครับจากธนาคารกรุงไทยเออธนาคารกสิกรไทยนะครับเอ่อพอถอนปุ๊บเนี่ยก็จะโอนเงินเข้าสู่บัญชีสามบัญชี ซึ่ง พอถอนปุ๊บเนี่ยจะโอนลักษณะที่ผิดปกติ ซึ่งทางแบงก์เขาก็สงสัยว่าถ้าถอนปุ๊บเนี่ยแล้วแล้วโอนเลยเนี่ยมันผิดปกติเขาก็โทร warning ไปถึงคนที่จะถอนบอกว่า ผู้ถามผู้เสียหายว่ากรณีเนี้ยได้ตรวจสอบหรือยังว่าไอ้ที่โอนไปเนี่ยไปสามบัญชีเป็นสามบริษัทเนี่ยนะมันเป็นบริษัทที่มิจฉาชีพหรือเปล่า นะก็เขาเขาเขาก็เขา warning ไปแล้วก็แนะนำว่าถ้าอย่างเงี้ยลองลองตรวจสอบดูว่าลองโอนไปแล้วเนี่ยถอนเงินได้ไหม นะอะไรเงี้ยก็บอกว่าคุณลุงก็ลองถอนดู นะครับก็ปรากฏว่าถอนไม่ได้นะครับแล้วก็ทางธนาคารกสิกสิกรนะฮะก็ได้ติดต่อกับวอลลุ่มของที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับว่าให้ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องการโอนเงินและบัญชีต่างๆแล้วก็ตรวจสอบ ว่าผู้เสียหายเป็นใครอยู่ที่ไหน นะครับทางสืบของนครบาลนะฮะก็ได้ไปแตะตัวผู้เสียหายนะครับก็ได้บอกว่ากรณีเนี้ยนะครับเรื่องการโอนเงินเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับมีลักษณะของการฉ้อโกงนะครับก็ได้ พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องพฤติการต่างๆนะครับก็ก็ปรากฏว่าเป็นลักษณะแบบว่า ผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็ดูในเพจนะครับในเรื่องของการให้มีการเทรดหุ้น นะครับก็ก็มีการหลอกลวงเอาชื่อเซียนหุ้นอะไรต่างๆมาชักชวนนะครับให้เล่นหุ้นโดยให้มีการเปิดเพจ นะแล้วก็ให้มีการอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มใหญ่ด้วยกันเพื่อจะมีการซื้อหุ้นลักษณะ big lot โดยก็จะบอกว่าให้เอาโอนเงินมาเตรียมกันให้พร้อมเพราะซื้อ big lot ต้องใช้เงินจำนวนเยอะนะครับก็ให้เตรียมเงินให้พร้อมเดี๋ยวจะให้สัญญาณว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนพอซื้อปุ๊บนะครับก็จะมีการสั่งขายก็ทำเงี้ยมาไปมาสักสิบกว่าหนแต่ผู้เสียหายก็ก็เห็นจำนวนเงินในบัญชีเนี่ยนะครับในเพจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งเพจนี้มันเป็นเพจที่ทาง มิจฉาชีพเนี่ยได้ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับโดย ไม่ใช่เพจจริงไม่ใช่มีการซื้อขายจริงเพจจริงนะครับก็ปรากฏว่าในเคสนี้นะครับผู้เสียหายก็สูญเงินไปประมาณสัก สามสิบ สามสิบแปดล้าน นะครับก็ยังดีที่ทางตำรวจเรานะฮะก็ได้ไปไปแตะตัวแล้วก็ได้ไปบอกว่าการตอนนี้อยู่ในระหว่างการ มิจฉาชีพกำลังหลอกลวงนะฮะก็ยังประมาณสามล้านที่เรายังที่เขาไม่ได้โอนไปนะครับ
แสดงว่า สามสิบแปด ล้านนี่คือโอนไปแล้วแต่ไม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 ่รวมก้อนเงินที่เราอายัดได้ล่าสุด
ก็โอนไปแล้วฮะ ครับก็โอนไปแล้วฮะแต่ว่าการโอนเนี่ยเขาให้โอนไปบัญชีที่แตกต่างกันนะฮะมีทั้งหมดเอ่อ ยี่สิบสองบัญชียี่สิบบริษัทก็บัญชี แตกต่างกันออกไป นะครับ
เป็นบัญชีบริษัท
ครับเป็นบัญชีบริษัทที่บางบริษัทก็ตั้งขึ้นใหม่ก็อาจจะต้องตรวจสอบดูทีว่าเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อมิจฉาชีพตั้งขึ้นมาเพื่อให้มีการโอนเงินเป็นบัญชีม้าหรือเปล่าแต่ก็อยู่ระหว่างตรวจสอบแต่คาดว่าน่าจะเป็นครับ
ห้วงเวลาตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับที่เขามีการโอนไป
ก็เอ่อประมาณหนึ่งเดือนฮะที่ที่มีการเทรดนะฮะจากเอ่อเงินในบัญชีเนี่ยต้นทุนประมาณสัก สามสิบล้านนะครับพอมีการซื้อ big lot ปุ๊บให้ขายเลย นะครับขายเลยขายเลยเนี่ยก็เอ่อ ประมาณสักสิบกว่าครั้ง นะครับจนสุดท้ายเนี่ยมีบริษัทหนึ่งเนี่ยเป็นเป็นหุ้นอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยเขาบอกให้แช่เงินลงไว้ตรงนี้เลยนะครับซึ่งเป็นเงินทั้งหมดแปดสิบกว่าล้านแปดสิบกว่าล้านนะครับแล้วก็เอ่อก็ ก็จะให้ผู้เสียหายโอนเงินเข้าไปอีกนะครับเพื่อที่จะ ให้มันมีจำนวนเงินที่ที่มากพอที่จะซื้อบิ๊กล็อตได้นะครับ
ขอขอขยายนิดนึงครับอ้างลงทุนในทุนเซ็ตหรือตลาดหลักทรัพย์หรือว่าเป็นการเทรดหุ้น
นะ
เทรดทองเทรด
ก็ก็เทรดซื้อหุ้นเนี่ยฮะเทรดเทรดหุ้นซื้อหุ้นแต่ว่าเอ่อ
เทรดสกุล เป็นหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ใช่ไหม
เอ่อในแอปโบรกเกอร์มันเป็นแอปเป็นเป็นเป็นเพจปลอม นะครับ ไม่ไม่ใช่มีการเทรดเทรดจริงคือในในในเพจเวลาเราเทรดหุ้นเนี่ยสมมติเราไปโบรกเกอร์นี้ปุ๊บเนี่ยซื้อขายปุ๊บเนี่ยนะครับก็กลับมาก็เทรดได้
ครับ
แต่อันนี้ก็มีการเทรดให้เห็นเนี่ยแต่ว่าไอ้เพจตรงเนี้ยมันปลอมทั้งหมด
อื
ครับ
ม
อืม
เอ่อส่วนบัญชีปลายทางที่ท่านบอกนี่คือส่วนใหญ่เป็นบริษัททั้งหมดเลย
เป็นมาจากทั้งหมดครับก็
แสดงว่าตอนนี้มิจฉาชีพก็คือใช้รูปแบบที่เป็นบริษัทมากขึ้นแล้วในการเพราะว่าปกติแล้วที่เราเห็นข่าวก่อนหน้านี้ก็จะเป็นบัญชีม้านายกนายข
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้คือมันมีการเปลี่ยนรูปแบบยังไงบ้าง
นะฮะ คือบางทีผู้เสียหายเนี่ยนะครับโอนไปแค่ในบัญชีธนาคารเนี่ยที่ให้มามันไม่ได้บอกว่าโอนเข้าบัญชีใคร นะครับให้แต่เลขบัญชีมา
อ๋อ
หรือบางบางท่านก็อาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยก็เชื่อว่าว่าจะเป็นกลุ่มตั้งกลุ่มขึ้นมาตั้งกลุ่มรายเฉพาะที่จะมีการเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ big lot ด้วยกันนะซึ่ง big lot ต้องใช้เงินจำนวนเยอะซึ่งคนเดียวก็อาจจะอ้างเหตุผลว่าคนเดียวซื้อไม่ได้ต้องมารวมกลุ่มกันนะเดี๋ยวจะซื้อพร้อมกัน
ครับ
อะไรต่างๆพวกนี้ฮะก็บอกว่าทุกคนต้องเตรียมเงินให้พร้อมนะสักคนละสามสิบล้านสี่สิบล้านเพื่อจะได้เป็นร้อยล้านแล้วก็เป็นการซื้อพร้อมกันนะครับ
ในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยครับที่เป็นเป็นกลุ่มเนี่ยมันมันมีผู้เสียหายประมาณสักกี่คนได้ครับท่านณตอนนี้
อืม ตอนนี้ผู้เสียหายเบื้องต้นเนี่ยที่ที่รู้ตัวเนี่ยคนคนนี้คนเดียวฮะแต่ว่า
เมื่อวานเมื่อวานอีกคน
เอ่อตอนนี้รับแจ้งว่ามีเพิ่มอีกหนึ่งคนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์นะครับในการตรวจสอบก็อาจจะต้องไปแตะถึงตัวผู้อยู่ในที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยนะครับ
เมื่อวานอีก
เท่ากับว่าณตอนนี้อายัดเงินได้เท่าไหร่กันแน่นะฮะท่านหมายถึงว่าตอนที่ทางศูนย์วอลลุ่มเราไปเห็นปุ๊บเห็นเส้นเงินปกติมันอายัดมาได้เท่าไหร่
อืม ตอนนี้สามล้านเนี่ยเรายัดไว้ได้แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าอยู่ระหว่างการอายัดเพิ่มเติม
ครับ
นะครับก็เดี๋ยวตรวจสอบอีกทีนึง
เส้นเงินไปไปถูกเอาไปยังไงต่อครับ
นะครับ ก็เส้นเงิน ปรากฏว่าพอพอเราโอนปุ๊บเนี่ยตรวจสอบในบางบัญชีเนี่ยทราบว่าไปกดเงินกันที่ต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างต่างๆนะครับไม่ได้เอาเงินไป
มี
มีต่าง
รวมเพื่อจะไปซื้อหุ้นจริงๆ
ครับ
มีไหลไปทางสกุลเงินดิจิทัลบ้างไหมครับ
ก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตรวจสอบดูอีกที
เออกดเงินในประเทศไทยทั้งหมดเลย
ก็มี
มีต่างประเทศไหมคะ
ตอนนี้ตอนตอน
กำลังดูกำลังดูอยู่ดูอยู่
กำลังตรวจสอบอยู่ฮะครับ
เห็นว่าเมื่อวานมีอดีตนัก
มีแจ้ง
มีแจ้งหกล้านหรือว่าใช่เคสหกล้าน
หกล้าน
หกล้านใช่ไหม
ไหมครับที่หัวหมาก
หกล้าน
คะที่หัวหมากใช่ไหมคะ
ใช่ไหม
แล้วก่อนหน้านี้
จากเพจเดียวกันเลย
มีกระแสข่าวว่าก็มีอดีตประธานสภาคนหนึ่งถูกฉ้อโกงด้วยมีข้อมูล
อันนี้ผมไม่มียังไม่ยังไม่มีข้อมูลนะครับ
เออคือตอนนี้เขาใช้เวลาระยะหนึ่งเดือนใช่ไหมครับไอ้สามสิบแปดล้าน
เวลาหนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือนฮะ
ตั้งแต่เมื่อเดือน
แต่ผู้เสียหายเนี่ยจริงๆเขาก็เล่นหุ้นมาเป็นสิบยี่สิบปีแล้วฮะ
อืมอืม
ครับแต่ว่าก็โดนหลอกว่าพอจะซื้อบิ๊กล็อตเนี่ยมันจะได้ได้ได้ราคาถูก เวลาขายก็จะได้กำไรเยอะ ก็เลยมาร่วมกลุ่มตั้งกลุ่มรายเฉพาะ แล้วก็จะมารวมกันคนจะได้ซื้อได้ซื้อบิ๊กล็อตต้องใช้เงินเยอะคนเดียวไม่สามารถจะซื้อได้
แล้วกลุ่มราย
นะครับ
กลุ่มมีประมาณกี่คนครับ
เฉพาะที่เอ่อ
ครับกลุ่มรายเฉพาะก็จะประมาณสักร้อยคน
แล้วในร้อย
เป็น
นะครับ
คนนี้เป็นหน้าม้าหรือว่าเป็นเป็น
หน้าม้าหมดเลยหรือเปล่าคะ
ก็เดี๋ยวผมตรวจสอบดูอีกทีฮะ
ตัวผู้เสียหายครับ
อืม
แต่ก็มีการพูดคุยกันตลอดมีการบางคนก็บ่นบ้างบางคนก็บอกนู่นนี่มั่งเนี่ยดีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เป็น ก็ลักษณะของการมิจฉาชีพที่จะมีการทำให้มันสมจริงสมจังครับ
จากการสอบปากคำได้พูดคุยกับทางผู้เสียหายสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่า
ก็ตอนนี้เขาก็ก็ก็ยัง โอเคก็ยังเสียใจแล้วฮะครับ